ตื่นเช้ามา เปิดเข้าไปดูแดชบอร์ดก็เห็นตัง Facebook ขึ้นชำระแล้วเนาะทั้ง2เพจ ก็ เราก็ กะว่าน่าจะชำระประมาณวันที่ไม่น่าเกินวันที่22แหละ เพราะว่าถ้าเขาชำระประมาณวันพฤหัสอ่ะ มันจะไป วันที่23ถ้าเขาชำระวันพฤหัส23มันจะไปสัปดาห์หน้าเลยนะแต่มันก็มีที่ชำระวันพฤหัสแล้วไปเข้าวันศุกร์ก็มีแต่ส่วนน้อยมันก็จะไปสัปดาห์หน้าและส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่เป็นวันจันทร์นะ ถ้าชำระวันพฤหัสเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นวันอังคารซึ่งวันอังคารอ่ะ มันก็เป็นวันที่28มันจะเข้าเงินก็จะเข้าวันที่8ไง ตังจะเข้าบัญชีวันที่28ซึ่งมันนานไป เราก็คิดว่า Facebook น่าจะเร่งให้เร็วกว่านี้เพื่อจะได้เงินน่าจะเข้าวันนี้เราความคิดส่วนตัวนะ ก็เลยเดือนนี้ก็คือชำระเร็วเลยอ่ะ <laughs> ถือว่าชำระไวเลยวันที่21นะก็น่าจะเข้าวันพรุ่งนี้แหละพฤหัส เพราะว่าขึ้นชำระเมื่อวานวันอังคารนะ ที่21มกราคมนะ ก็น่าจะเข้าวันพรุ่งนี้นับเป็นวันมะรืนนะข้ามไป2วันทำการ ก็ นับเป็นวันมะรืนก็น่าจะเข้าวันพรุ่งนี้ไม่เกินวันศุกร์ ส่วนใหญ่2เพจก็ขึ้นชำระพร้อมกันแหละ เดือนปีที่แล้วอ่ะก็ขึ้นชำระ วันที่22ปีที่แล้วอ่ะ22มกราคมก็ขึ้นชำระเร็ว คือถ้ามันติดเสาร์อาทิตย์อ่ะส่วนใหญ่เขาจะขึ้นชำระเร็วนะถ้าวัน อาทิตย์สัปดาห์ถัดไปนี่มันจะแบบ มันจะเลทเกินไปอ่ะเขาก็ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นชำระเร็ว เพราะว่าสัปดาห์ถัดไปนี่มันตรงวันจันทร์นี่ก็ตรงวันที่27แล้วส่วนใหญ่อ่ะเงิน Facebook อ่ะเข้าไม่เกินวันที่26นะเข้าบัญชีนะตัง Facebook อ่ะเข้าบัญชีจะไม่เกินวันที่26ส่วนใหญ่จะ25 26นี่แหละ น้อยที่จะเข้าวันที่แบบ หลังจากนี้ส่วนใหญ่จะเข้า วันที่มันเคยเข้าวันที่29ก็มีวันที่1ก็มีแต่ว่ามันมีแค่29ก็มีแค่เดือนเดียวเนาะที่เข้าแล้วก็วันที่1นี่อันนั้นคือช้าสุดของปีที่แล้วเลย ก็แต่ช่วงนั้นมันมีโบนัสเข้ามาไง มีการสร้างรายได้จากโบนัสเข้ามาใหม่มันก็เลยเราก็คิดว่ามันก็ช้าเนาะเขาก็ จัดการเปลี่ยนระบบอะไรใหม่อะไรเงี้ยเนาะก็เลย มันก็เลยช้าขึ้นแหละ ก็เป็นไปตามคาดเหมือนกัน <laughs> ว่าขึ้นชำระเร็ว เพราะว่า ถ้าเขาขึ้นชำระช้าเนี่ยมันจะไปได้วันที่28เราก็คิดอยู่ในใจว่าส่วนใหญ่เงิน Facebook ไม่ เข้าบัญชีไม่ช้าไม่ ส่วนใหญ่ไม่ถ้าไม่ถึงวันที่28อ่ะ ส่วนใหญ่จะประมาณ26ไม่เกินวันที่27ก็เข้าแล้วนะ26 25 26อย่างเงี้ยอยู่2วันเนี่ยจะเข้าแล้วนะ24 25 26เนี่ยเงินจะเข้าบัญชี เพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยเลื่อนมาชำระเร็วขึ้นไง แต่ถ้าเป็นแบบว่า วันถ้าสมมติว่า25 26เนี่ยมันไม่ติดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราคิดว่าเขาอาจจะชำระเป็นวันที่22 23ก็ได้ถ้ามัน25 26นี่มันไม่ติดเสาร์อาทิตย์แต่เผอิญวันที่25 26เนี่ยส่วนใหญ่ตังจะเข้าบัญชีวันที่24 25 26แล้ว25 26นี่มันติดเสาร์อาทิตย์เขาก็เลยเลื่อนมาชำระเร็วขึ้นไง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้เงินกันช้าเนาะ คือเราคิดว่าเขาก็คงเข้าใจตรงนี้ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เดี๋ยวนี้เขาก็เหมือนกับว่า คือถ้าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่เนี่ยมันก็การชำระเงินมันส่วนใหญ่มันจะช้า ถ้ามีแบบเครื่องมือการสร้างรายได้อะไรมาใหม่นะแต่ถ้าแบบ เหมือนกับเขาอยู่ตัวแล้วจัดการกับระบบ การชำระเงินอะไรของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบปรับปรุงให้มันเร็วขึ้นอะไรเงี้ยเท่าที่เราสังเกตจากความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะอะไรเงี้ย ก็ <laughs> รู้สึกนี่นะ รู้สึก โล่งใจไปว่าที่ว่าเดือนนี้เขาชำระเร็วนะเพราะเราคิดว่าโหถ้าเขาไปชำระวันพฤหัส ที่23เนี่ย ซึ่งปกติเขาก็ชำระประมาณนี้นะ23อะไรอย่างเงี้ยขึ้นชำระนะ23 24อะไรเงี้ยมันจะไปได้วันที่28เลยสัปดาห์หน้าเลยซึ่งบางทีมันอาจจะเลยไปโอ้โหแบบ คือเราคิดว่าเขาพยายามไม่ให้มันเลยไปเดือนหน้าไง